ทำอะไรฮะ ขโมยลอบ
โอ้ยตัวเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้แล้วเฮ้ย
ไปพัดผงลี
ผัดผงกะหรี่เฉย เฮ้ย
ตรงไหนอีก
ตรงไหนอีก นาแท็กอยู่ตรงไหนอีก
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
เอา
อยู่ น่ะเดินลงไปไหนน่ะรอบโพน่ะ
ไหนวะ
อยู่ที่เขื่อนไกลอ่ะ
เดินเราไปหนูเลยเหรอ
เดี๋ยวพัดผงลีนี่
ได้สองตัวสองตัวแล้ว
แงะได้ตัวใหญ่ด้วย
โอ้โหไอตรงต้นไม้นู่นน่ะ
เอ้ยนะตรงนั้นลูกแล้วเดินออกไปน่ะกูมัดโยงกับต้นไม้ไว้อันเนี้ย
อันนี้เหรอ
เออนั่นน่ะ
อันสุดท้ายอันสอง
เออนั่นน่ะ
ตรงนั้นน่ะลูกนึง
เดินลงไปอีกเก็บขึ้นมาเลยนะลงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่ครับโอ้ยสู้สู้สู้ ปูดำครับ วางอยู่ที่คานเรา หมดครับ
เฮ้ยได้สองตัวเว้ยแจ๋วเว้ย ปัดผงลีเว้ย
ไปเอาไม้เราได้ตัวแล้ว ไอ้ตรงนี้อ่ะตรงนี้มีลูกนึงไม่ใช่เหรอ
ไอ้มึงแกล้งปล่อยเลยเฮ้ย หน้ากูมัดกับต้นไม้ไว้มีดงอๆน่ะต้นไม้งอๆ
ต้นไม้งองอ
เฮ้ยแต่มึงเว้ย เดินลงไปอีก
เฮ้ยหัวแปดตัวแล้วตัวที่สาม เอาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเหลือกอมาอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้สองตัวเลยอ่ะโอ้ยแดดร้อนครับ เหยียบแล้วตัวแพนหักเลย
ไป
นี่ครับ
เออหนักหน้ามึงไอ้ต้นไม้งอๆไม่เห็นกันอ่ะ
เฮ้ย อันนี้สองตัวคู่แล้วครับโอ้ยสี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้วนี่ นี่ได้ครับ นี่ครับหกตัวแล้ว ปูดำครับสดๆเป็นๆตัวใหญ่สู้สู้สู้ หกตัวครับ